ยะโฮ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พอดีว่าผมได้ได้ ได้ไอเดียในการทำคลิปรายการใหม่ เพราะผมพอดีอยู่คิดว่า ถ้า พอดีอยู่ๆคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้ เอาแต่รอเสียงพากย์ของคนนั้นคนนี้ สุดท้ายแล้วเราก็จะไม่ได้ ทำอะไรเลยลงในช่อง แล้วช่องเรามันอาจจะร้างก็ได้ แล้วคนก็จะติดตามน้อย ซึ่งรายการใหม่ที่เรา คิดขึ้นมานั้นก็คือ ไม่ใช่เราสิ ผม ผมคิดขึ้นมานั้นก็คือ รายการรีวิว Anime ซึ่งรายการนี้นั้นจะไม่มีการสปอย จะพูดถึงสิ่งที่ตัวเองชอบใน Anime ทั้งจุดดีจุดเสีย แล้วก็ มี สามารถให้ท่านผู้ชมทุกท่านเข้าร่วม ในรายการนี้ได้ ซึ่งผลตอบแทนน่ะเหรอ ไม่มีอะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง คุณจะสามารถรีวิวหรือโปรโมทช่องตัวเอง ในคลิปนั้นๆได้ ถ้าคุณเข้าร่วมในรายการ และไม่ และที่สำคัญนั่นก็คือเราจะได้ร่วมสนุกกับการรีวิวและให้คะแนน Anime โดยไม่มีการสปอย ซึ่งจะทำให้คนดูนั้น รู้สึกอยากดู Anime เรื่องนี้หรือ เรื่องไหนที่ผมยังไม่ดู ยังไม่ดูก็สามารถแนะนำมาได้ ผมถึงจะได้ไปดู โดยรวมๆแล้วผมก็ดู Anime มาถึงสองร้อยกว่าเรื่องแล้ว แล้วก็คิดอยากทำรายการนี้มานานแล้วด้วย เพราะงั้น อย่าลืมเข้าร่วมใน Discord แล้วก็ มาร่วมสนุกกับ รายการนี้ได้ ซึ่ง ในแต่ละคลิป ในรายการนี้จะสามารถเข้าร่วมได้คลิปละห้าคน แล้วก็จะมีแขกพิเศษด้วยสำหรับบางคน อาจจะมีช่องเป็นของตัวเอง แล้วก็จะแนะนำช่องของตัวเองออกมาได้ สำหรับผลตอบแทนน่ะเหรอ ก็ไม่มีเหมือนเดิมอะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือเรามาร่วมสนุกด้วยกัน อย่าลืมเข้ามากันล่ะ มาแค่นี้แหละครับ โชคดีนะครับ ขอให้รีบๆเข้ามานะ